สวัสดีครับผมอาจารย์ศรีคำยอดยา อยู่บ้านเลขที่สี่สิบหมู่สี่บ้านใหม่หลวงตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา จะขอรายงานเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปของหมู่บ้านหมู่สี่นะครับประวัติของ หมู่บ้านหรือชุมชนหมู่นี้ก็บ้านใหม่หลวงหมู่ที่สี่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เริ่มแรกก่อตั้งจากการมีผู้คนอพยพจากบ้านป่าอ้ออำเภอพานจังหวัดเชียงรายและบ้านแม่ และบ้านแม่ปื้มหลวงตำบลแม่ปื้มอำเภอพะเยาจังหวัดเชียงรายพากันมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ที่นี่เพราะเห็นเป็นที่ทำเลดี เป็นที่ราบลุ่มติดลำน้ำอิงเพราะ เหมาะต่อการเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์ต่อมาจึงได้แยกจากตำบลแม่ปื้มปื้ม มาตั้งตำบลบ้านใหม่มีชื่อว่าตำบลบ้านใหม่อำเภอพะเยาจังหวัดเชียงรายและต่อมาเมื่ออำเภอพะเยาได้ยกฐานะเป็นจังหวัดพะเยา บ้านใหม่หลวงจึงกลายเป็นหมู่ที่สี่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยามาจนถึงปัจจุบันนี้บ้านใหม่หลวงมีผู้นำจากอดีตถึงปัจจุบันเจ็ดคนหนึ่งนายมาดอนมูลสองนายสุทันนายสุนันทาพรหมเผ่าสามนายสุริยะเป่ง วงเลื่อนสี่นายจันตะพรหมเผ่าห้านายบุญยืนคำดีเป็นกำนัน หกนายกองแก้วธรรมนุนเป็นผู้ใหญ่บ้าน และเจ็ดนายแสวงดอนมูลเป็นกำนันตำบลบ้านใหม่พ้นปัจจุบันนี้ จำนวนครัวเรือนเก้าสิบสามครัวเรือนครับประชากรทั้งหมดมีสองร้อยสี่สิบสามคนแยกเป็นชายหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนเป็นหญิงหนึ่งร้อยสิบแปดคน อาชีพหลัก เกษตรกร เป็นทำงานเกษตรกรรมนี่ครับจำนวนเจ็ดสิบห้าครัวเรือน ค้าขาย จำนวนสองครัวเรือนเป็นช่างจำนวนหนึ่งหนึ่งครัวเรือนรับราชการ ทุกอย่างนะครับเก้าครัวเรือนรับจ้างบริการทั่วไปหกครัวเรือน กลุ่มเศรษฐกิจในหมู่บ้านนะครับ มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดกลุ่มแต่ผมจะขอพูดเฉพาะสิ่งที่สำคัญ นะครับหนึ่งกลุ่มกองทุนหมู่บ้านคือกองทุนเงินล้าน มีสมาชิก เจ็ดสิบสี่คน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตธกส สามกลุ่มชาปนกิจสงเคราะห์ สี่ กลุ่มกขคจ ห้ากลุ่มออมทรัพย์หก กลุ่มเพาะเห็ดฟาง เจ็ดกลุ่มพิษน้ำพริก แปดกลุ่มเข้า ธนาคารเข้า แปดกลุ่มตัดเสื้อผ้า เก้ากลุ่มไม้กวาด สิบก็กลุ่มปุ๋ยชีวภาพ ต่อไปก็กลุ่มหน่อไม้อัดปิ๊บนะครับสิบเอ็ด สิบสามก็กลุ่มอสมก็มีที่ย่อๆเพียงได้แค่นี้นะครับครับสำหรับของผมคือนายศรีคำยอดยา นะครับ ได้ทำกิจกรรมเป็นต้นแบบก็มีหนึ่งการปลูกปลูกพืชผักสวนครัวเช่นว่าถั่วฝักยาว นะครับ แล้วก็ต้นลำไยผักต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนการปลูกแล้วก็ สามารถจะนำเอาไปจำหน่ายในตลาดพื้นในตำบลนี้และตำบลอื่นแล้วก็สำหรับต่อไปก็การทำปุ๋ยนะครับผมจะทำปุ๋ยเกี่ยวกับปุ๋ยหมักชีวภาพ คือมาจากพัฒนาที่ดินนะครับเปิดแนะนำให้ทำแล้วก็สามารถที่จะเอามาใส่ต้นไม้ ทุกชนิดที่มัน บ่เจริญงอกงามก็สามารถจะเอาไปใส่แล้วก็ปุ๋ยชนิดนี้ก็สามารถจะไปใส่นาได้ปรับดินในนาคือเป็นดินล้วนซุยแล้วก็แหมยางก็เกี่ยวกับปุ๋ยหมักผมจะทำเป็นพอดอหนึ่งคือเป็นผง โดยใช้ขี้หมูขี้งัวขี้ควายเอามามาผสมกับไอ้ปุ๋ยหมักสูตรหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถจะไปใส่ต้นไม้ต้นอย่างใดจะทำให้ต้นไม้งอกงามแล้วก็ ไปสิจาก แมลงตีกัดแต่ปุ๋ยของผมนี่จะมีการฆ่าแมลงดูในตัวเรียบร้อยครับ ครับอันนี้ก็ปุ๋ยหมักชีวภาพทำมาจากพนะเออพอดอนะครับพอดอสอง ส่วนผสมก็มีหอยเชอรี่ ผลไม้แล้วก็กากน้ำตาลครับส่วนผสมก็หอยเชอรี่สิบโลนะครับแล้วก็ผลไม้ก็สิบโลเหมือนกันแล้วก็กากน้ำตาลก็สิบโลเหมือนกันนะครับผสมกันใส่ถังแล้วใส่พอดอก็ใจของผมนี่ถ้าถังใหญ่นี่ก็ ใจสองซองนะครับพอดอพันพอดอดีพอดอสองนะครับใจสองซอง อันนี้ก็แล้วก็มัดได้ประมาณยี่สิบเอ็ดวัน สามารถนำมาไปใจได้เลยครับ
เจ้าการได้หยะมากะทำเศรษฐกิจพอเพียงน่ะผักอย่างปลูกไว้กินเลยเนาะถ้าเหลือกินก็เอาไปขายเจ้า มันของปลอดสารนะครอบครัวของเจ้าเนี่ยนะเจ้าก็หยะคนเดียวนั่นน่ะ มันมีทุกอย่างผักไฟหอมด้วนอย่างมันเป็นของปลอดสารแท้ๆเลยเจ้า ปลูกมะเขือเปาะปลูกผักหวานบ้านเฮา ปลูกผักกาดเนาะ อัน โหระพา ผักไผ่หอมด้วนอย่างปลูกทุกอย่างนะที่ของกินน่ะ เศรษฐกิจพอเพียงนี่มันดีเพราะว่า เราลดรายจ่ายหนักเจ้า เราปลูกไว้กินก็ต้องได้ซื้อนะ ซื้อที่ของจำเป็น ประหยัดไปนักเจ้า แทบจะไม่ได้ซื้อเลยผักทุกอย่าง เอาแล้วแต่เขาจะซื้อจิ้นซื้อปลานะปลาก็มีอยู่ในสระเจ้า สระนั่นกับปลานัก มันดี นอกจากเขาหญ้าไปกินแล้วขายก็ได้ขายหมดละเจ้า เขาถึงหูว่าของมันปลอดสาร ของเขาหญ้านี่นะ
ครับ หมู่บ้านหมู่ที่สี่นะครับ ผู้ปกครองคือนายแสวงดอนมุนนะครับได้เป็นกำนันตำบลบ้านใหม่แล้วก็ แล้วก็ผมนายศรีคำยอดยาซึ่งเป็น ลูกบ้านของบ้านหมู่สี่นี่จะขอกราบเรียนเชิญ ผู้ที่มีความสนใจเกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักชีวภาพสามารถจะไปใช้กับดินที่มันที่เคยใส่ปุ๋ยเคมีไปแล้วทำให้ดินเสียก็สามารถจะใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพของพอดอพัฒนาที่ดินเอามาปรับดินให้เป็นดินล้วนซุยแล้วก็บอกแก้ไขเกี่ยวกับดินบ่ให้มันแข็ง แล้วก็ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารที่เขาทำนี่มีผลแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับมาศึกษามาแอวมาเที่ยวมาดูไอ้ความ เจริญหรือว่าจะมาแนะนำนะครับที่มันขาดตกบกพร่องที่ผมทำไปก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ